ครับ สาวขันเงินของเรา โอ้โหมีรางวัลแต่เช้าให้หมานหมานเด้อ กินข้าวแต่เช้าเลย เงินไหลนองทองไหลมา สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับเราช่องพังขันเงินเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ตอนเช้าๆสาวขันเงินก็จะมากินน้ำอาบน้ำก่อน ออกเดินทาง ครับ ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าครับตอนช่วงเช้าๆนี้ ก็ยังไม่กินครับ ช่วงเช้าไม่กินน้ำเลยนะครับ เพราะว่าแต่เช้ามาก ตะวันกำลังจะโผล่แล้วนะครับ ตอนนี้ควานเราก็กำลังจะ สาดน้ำให้นะครับล้างฝุ่นล้างอะไรออกจากหลังนะครับอาบน้ำให้นะครับ โอ้ น้ำถังแรกรู้สึกว่า จะหดตัวเลยนะครับ รู้สึกหนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ฮะ อยู่ติดกับคลองน้ำอย่างดีครับคลองส่งน้ำ วันนี้สาดเฉยๆครับผม นี่
หมุนมาหมุน
ควานไม่ขัด
หมุนมา
ผิวให้แล้วนะครับวันนี้เพราะว่า
มาหมุนมา หมุนมา
ไม่เปื้อนอะไรนะครับ
มาพี่มา
มีแค่ฝุ่นเฉยๆครับ
มา
กำลังหมุนนะครับ
มา
หมุนเปลี่ยนทางนะครับ
เอานี่ เอา
ตอนนี้เปลี่ยนทิศทางครับ เพราะว่าเปลี่ยนข้าง ข้างหนึ่งก็ เสร็จสับเรียบร้อยเหลืออีกข้างหนึ่งครับ
เอา
มีควานของเราก็สาดน้ำให้เรื่อยๆนะครับ อาบไปกินไปครับ อาบไปกินไปครับผม สาวขันเงินของเรา
เย็น
อาบไปก็กินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ ล้างหน้าล้างตา เหมือนกันกับควานแล้วนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย สาดน้ำให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้จะไปขึ้นรถอย่างเดียวแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ควานยังไม่ให้ไปครับ ควานก็ยังไม่เสร็จนะครับ เหลืออีกนิดนึงครับ อ๋อ ไม่อยู่นิ่งเลยนะครับ ตอนนี้สาวๆก็จะไปแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จดีครับ ควานบอกว่ายังไม่เสร็จครับผม ก็จะมาล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับ ยังไม่เช็ดขี้ตาเลยนะครับ นี่ ควานต้องล้างหน้าล้างตาครับ เช็ดขี้ตาให้นะครับ <laughs> นี่ฮะ ต้อง ล้างออก เพื่อความ สวยงาม ของสาวๆของเรา
ตามลง
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ แต่ก็นางก็หากินอย่างเดียวนะครับ ไม่อยู่นิ่งครับ จะหากินอย่างเดียวครับ จะกินอะไรกันนักกันหนาเนาะเดี๋ยวเข้าบ้านก็ได้กินอีกแล้ว นี่ก็สาดน้ำล้างให้อย่างดีครับ อาบน้ำให้ทั่วๆนะครับ วันนี้จะไม่ได้ถูไม่ได้ขัดผิวนะครับ วันนี้แค่สาด น้ำให้เฉยๆครับ เพราะว่าควานกลัวเปียกครับ ควานกลัวหนาว แต่ไม่กลัวช้างหนาวครับ จริงๆเลยสาวขันเงินนี่ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับผม อาบน้ำไม่กี่นาทีนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว ควานก็สาดก็อาบน้ำให้ สาวขันเงินก็ เลาะหากินอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ เดินหากินอย่างเดียวครับ ช้างอาบเสร็จแล้วนะครับ จะไปไหนต่อล่ะ ขึ้นรถแล้วนะครับนู่นไปแล้วครับ ดูควานเขาจะอาบน้ำนะครับ ช้างอาบเสร็จควานก็จะอาบอีกนะครับนี่ควานทิวจะอาบน้ำ อาบน้ำทำไมไม่ใส่ ไม่ถูสบู่เลย โอ้เพื่อความสดชื่นโอ้ หนาว ควานอาบน้ำหนาวแล้วนะครับ นะครับ รอขึ้นรถแล้วนะครับ สาวขันเงินของเรารอขึ้นรถแล้วนะครับ นี่ ควานทัดก็ เอากระโต๊ะให้ขึ้นแล้วนะครับ โต๊ะให้ขึ้นแล้วโต๊ะเหยียบขึ้น เป็นบันไดขึ้นนะครับ อันนี้เขาจะขึ้นไปหรือเปล่า ลีลามากนะครับ ก่อนจะขึ้น จะทำยังไงไม่รู้นะครับ บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วจะขึ้นรถแล้วนะครับ ควานมีเอาข้าวไปล่อให้ขึ้นรถด้วยนะครับ นี่กำลังขึ้นรถแล้วนะครับ จะออกเดินทางแล้วไปบ้านข้างหน้าอีกครับอีกไกลครับผม อีกหลายกิโลเป็น10 กิโลนะครับเราดูแผนที่จาก GPS นะครับ นี่ ดูจากพี่สิรินะครับสิริเขาจะบอกทางเรา ขึ้นรถเรียบร้อยก็มีข้าวให้กินด้วยนะครับมีข้าวให้กินด้วย เขาจะกินข้าวไปด้วยนะครับ นี่ ขึ้นไปก็ได้กินก็ขยันขึ้นนะครับ สาวขันเงินของเรา โอ้โห มีรางวัลแต่เช้าให้หมานหมานเด้อ กินข้าวแต่เช้าเลย เงินไหลนองทองไหลมา ครับก็ขอบคุณ พี่ป้าน้าอา FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ ในช่องพังขันเงินนะครับผม ที่ติดตาม ด้วยดีเสมอมานะครับ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับผม ขอท่านใด สนใจ จะ ช่วยค่าอาหารน้องช้างก็ ทางเราก็มี แหวนหางช้าง หรือว่าวัตถุมงคลต่างๆเป็นแหวนหางช้าง เป็นรกช้าง หรือว่าของเป็นสิริมงคล จากช้างนะครับมีหลายอย่างด้วยกันนะครับผมก็ ติดต่อมาทาง เบอร์โทร ติดต่อมาทางช่องของเราก็ได้นะครับผมที่เบอร์โทร 0879639159 หรือทางไลน์ก็ได้นะครับ อันเดียวกันนะครับผม ท้ายคลิปนี้ควานหลายก็ขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆ FC ทุกๆท่านนะครับผม เดี๋ยวค่อยดูคลิปหน้าแล้วกันครับผมคลิปนี้ควานหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม